โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีสำหรับชาวราศีกันย์นะครับ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนนะจ๊ะ คลิปนี้ก็คือคลิปทำนายดวงในช่วงไตรมาสแรกนะครับ ระหว่างมกรากุมภามีนา แล้วก็เข้าสู่ช่วงต้นเมษาหน่อยๆนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ช่วงไตรมาสแรกเนี่ยคือ ในในในรอบปีนี้นะครับเเราก็ได้ทำนายไปแล้วนะครับ เราก็ได้ทำนายไปก่อนหน้านี้แล้วในคลิปดวงรายปีนะครับสำหรับช่วงครึ่งปีแรกของปี หกสี่ ตอนนี้ก็จะมาทำนายในช่วงไตรมาสแรกบ้างว่า ราศีกันย์ผู้ที่เกิดในเดือนกันยายนเนี่ยทิศทางชีวิตทั้งการงานและการเงินจะเป็นอย่างไรนะครับ รับฟังโดยการใช้วิจารณญาณนะครับ ถ้าใครรับชมอนุชามานานหลายปีแล้วเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วนะน่าจะน่าจะใช่แล้วน่าจะปีปีที่ห้า ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆที่ยังติดตามรับชมรับฟังอยู่ แล้วก็ขอบคุณที่ยังมีกำลังใจที่ดีมาให้ ส่วนใครที่เข้ามาชมครั้งแรกเนี่ยอนุชาบอกก่อนนะว่าอนุชาทำนายดวงโดยการเปิดไพ่นะครับ แล้วก็อนุชาไม่ให้ดูไพ่นะครับ เพื่อลดความดราม่านะครับ อนุชาเปิดไพ่ออกมาออกมาดูของอนุชาเอง แล้วก็เขียนเขียนจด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 รายละเอียดของไพ่ทั้งหมด เพื่อมาอัดคลิปอัดคลิปให้กับทุกท่านได้รับฟังเนาะ ไพ่เป็นแค่กระดาษเป็นแค่กระดาษนะครับ เริ่มก็ลิ้นพันกันเลย ไพ่เป็นแค่กระดาษ กระดาษกำหนดชีวิตเราไม่ได้การ์ดกำหนดชีวิตเราไม่ได้นะครับ เพราะการ์ดและกระดาษไม่มีหัวใจ แต่เรามีหัวใจมีเลือดเนื้อ มีจิตวิญญาณ เราต้องเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเอง อย่าให้หมอดูหน้าไหนมาลิขิตชีวิตเราจากลมปากของเขาหรือจากการทำนายของเขา เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่ขาของเราว่าจะนำพาเราเดินไปทางไหน ใจของเราที่เราจะเลือกรักใคร หรือว่าใจของเราหรือว่าความต้องการของเรา เราเลือกที่จะทำงานแบบไหน เดินทางไปที่ไหน อยู่ที่ตัวอยู่ที่ตัวเราเองล้วนๆ ไม่ได้อยู่ที่หมอดูนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองดีที่สุดเนาะรับฟังหมอดูท่านไหนอธิบายดีหรือว่าให้กำลังใจดีเนี่ยหรือว่าทำนายออกมาดีเนี่ยเราก็เก็บเอาไว้เป็นกำลังใจ แต่อย่าเชื่อทั้งหมดเพราะทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่ตัวเราเอง ส่วนหมอดูท่านไหนทำนายว่าราศีคุณไม่ดีราศีคุณแย่ คุณไม่ต้องสนใจเลยนะครับ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณเองจริงๆครับ <coughs> ขออภัยครับ เสียงแหบเสียงแห้ง สำหรับผู้ที่ถามมานะครับ ว่าอนุชาทำไมผอมลงนะครับ ที่ติดตามมานานแล้วเนี่ยอนุชาเข้าโรงพยาบาลมานะครับ ในช่วงเดือนตุลาพฤศจิกา ครับ เนื่องจากดื่มเหล้าสูบบุหรี่จัดพักผ่อนน้อยทำงานโอ้แบบหามรุ่งหามค่ำหามรุ่งหามค่ำนะครับ คือเสี่ยงมีความเสี่ยงเป็นเส้นเลือดในสมองตีบแต่รอดนะครับ รอดมาโอ้โหรอดมาเหมือนแบบปาฏิหาริย์เลยนะครับ รอดมาอย่างหวุดหวิดน่าจะเป็นประมาณว่าเป็น ที ไอ เอ นะครับ ที ไอ เอ ก็คือฉับพลันขาดเลือดฉับพลัน ตอนนี้ทุกอย่างปกตินะครับ อาจจะมี อาจจะมีช้าๆบ้างตอนเช้า แต่ว่าอนุชาร่างกายเป็นปกตินะครับ วิ่งได้ออกกำลังกายได้อนุชาวิ่งวันละสิบ สิบกว่าโลอะ แข็งแรงนะครับ คือกลับมาแข็งแรงแล้ว แต่ว่ายังมีบางทียังมีมึนหัวบ้างนิดๆหน่อยๆก็รักษากันไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับกำลังใจแล้วก็ที่ถามมาว่าอนุชาเป็นอะไรทำไมผอมจัง ลดไปเจ็ดกิโลอะผอมไหมล่ะเออหายไปเจ็ดกิโลอะในช่วงสองเดือนน่ะโอ้โห โอ้นอกเรื่องขอบคุณมากครับอ่ะเข้าสู่การการทำนายนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ อนุชาทำนายโดยไม่อิงลัคนานะครับและออกตัวอีกอย่างหนึ่งว่า ราศีไหนก็ราศีนั้นเดือนไหนเดือนนั้นนะครับไม่อิงลัคนาคือคุณเกิดเดือนไหนคุณก็ฟังคลิปเดือนนั้นไปเลยเกิดต้นกันยาปลายกันยากลางกันยาก็ฟังคลิปราราศีกันไปนะครับอาจจะแตกต่างกับหมอดูท่านอื่นหน่อยนะครับแต่ว่าของผมทำนายแบบนี้มันก็แล้วแต่คนนะครับอ่าแล้วแต่แล้วแต่หมอดูแต่ละท่านไปแล้วกันเนาะคือฟังขำๆก็ได้ฟังผมนะฟังขำๆฟังสนุกสนุกก็ได้นะครับแล้วก็ผมบอกออกตัวไว้อีกอย่างหนึ่งจริงๆเลยคือผมไม่รู้เรื่องดวงดาวนะครับการเคลื่อนที่ของดวงดาวเป็นประเป็นนิดเป็นเกษตรเป็นอะไรเนี่ยดาวเสาร์เคลื่อนย้ายดาวจันทร์ดวงจันทร์เคลื่อนย้ายดาวพุธเคลื่อนอะไรเงี้ยเป็นอะไรกาลกินีเป็นอะไรวินาศอะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยนะครับออกตัวไว้ก่อนผมเปิดไพ่อย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยคำทำนายเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับหมอดูท่านอื่น นะครับมามารับฟังกันเลยเนาะเรื่องงานเนาะไตรมาสแรก มกราคมกุมภามีนาเมษาต้นต้นเมษาหน่อยๆนะครับไม่ไม่ได้รวมเมษาทั้งหมดนะ สามสี่เดือนเนี้ย การงานราศีกันเป็นยังไงนะครับการงานบอกก่อนนะคือถามว่า มันมันมีเรื่องดีๆไหมคือผมเปิดไพ่มาเนี่ยก็มีเรื่องดีๆผุดขึ้นมาหลายใบเหมือนกันนะครับคือมีไพ่ที่ดีๆขึ้นมาหลายใบแต่ ถามว่ามันดีทั้งหมดไหม คือมันก็ไม่ได้ดีทั้งหมดแต่โชคดีที่ชาวราศีกันเนี่ย ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเลยในเรื่องการงานนะครับคือไม่รู้ว่าหมอดูท่านอื่นทำนายยังไงแต่ผมเปิดมาเนี่ยมันไม่มีไพ่ร้ายเรื่องการงานขึ้นมาเลยแม้แต่ใบเดียวนะครับโอ้ถือว่าโชคดีดีกว่าราศีอื่นๆนะครับราศีอื่นๆเนี่ยเขามีไพ่ดีๆขึ้นมาแต่ก็มีไพ่ร้ายปะปนด้วยแสดงว่าเรื่องร้ายๆเนี่ยแม้ว่าจะมีน้อยแต่ก็อาจจะส่งผลด้วยเช่นกันแต่ของเราเนี่ยไม่มีเรื่องร้ายขึ้นมาเลยแต่ไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันมันดีแค่ไม่กี่ใบ ที่เหลือเป็นไพ่ปานกลางเป็นไพ่ธรรมดาคือมันไม่มันไม่ได้โดดเด่นแต่มองในแง่ดีมันก็ช่างเหมาะเจาะสำหรับชาวราศีกัน เพราะอะไรเพราะชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนธาตุดินเป็นคนที่ชอบอะไรที่มันมั่นคงนะครับเออเป็นอะไรที่มันมั่นคงอะไรที่มันต้องปักหลักเลยอยู่ที่นั่นแล้วรู้สึกถึงความมั่นคงไม่ใช่คนที่ลอกแลกหรือว่าไม่ใช่คนที่ไร้ระเบียบเหมือนกับชาวธาตุลมนะครับราศีธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบแบบแผนชัดเจนในการดำเนินชีวิต ตรงนี้ก็เลยเหมาะคือไพ่เนี่ยมันไม่หวือหวา แต่ไพ่มันมั่นคงไงไพ่มันไปเรื่อยๆมากไพ่มันซอฟต์ไพ่มันเบาบางคือเหมือนกับ มันเรียบๆอ่ะคือในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยถ้าคุณหวังความสำเร็จอะไรที่แบบเปรี้ยงปร้างหรือว่าหวังอะไรที่มันแบบโอ้โหคึกโครมแบบทะลุเป้ายอดทะลุทำการค้ายอดทะลุหรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งแบบโอ้โหไปเป็นตำแหน่งที่ดีมากหรือว่าอะไรที่มันแบบโอ้โหแบบ เปรี้ยงเนี่ย ผมว่านะเอาเอาเนี้ยเอาตามที่ผมเห็นไพ่นะในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยมันยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ได้แย่นี่ใช่ไหมฟังดูฟังดูรู้สึกว่าจะท้อหรือเปล่าว่าโอ้โหอุตส่าห์ตั้งความหวังไว้ว่าต้นปีจะเจอเรื่องดีๆอย่าเพิ่งท้อสิเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรหรือเราเราก็ไม่รู้ว่าหมอดูที่กำลังพูดอยู่เนี่ยมันแม่นจริงหรือเปล่าถ้าถ้าไปฟังหมอดูท่านอื่นเนี่ยอาจจะแม่นอาจจะโอเคเป็นกำลังใจให้เราได้แต่สำหรับผมเนี่ยผมเปิดไพ่มาแล้วมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือถ้ามองในแง่ดีเนี่ยคุณก็น่าจะคิดว่าเออเฮ้ยอย่างน้อยก็ยังดีเว้ยที่ในไตรมาสแรกเนี่ย โควิดมันมีผลกระทบคุณฟังให้ดีนะคุณต้องตั้งใจฟังให้ดีว่าโควิดมันมีผลกระทบต่อทุกอาชีพทุกราศีและทุกคนในประเทศไทยรวมถึงทั้งโลกเลยนะคือถ้าถ้าคุณโชคดีเนี่ยยังมีงานทำอยู่ได้โชคดีนี่ยังไม่ถูกไล่ออกโชคดีนี่ที่ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้เนี่ยมันก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับแต่ ถ้าคุณปรารถนาว่าจะต้องเปรี้ยงปร้างทุกอย่างเรื่องจะต้องพบโชคลาภจะต้องเจอเรื่องดีๆทุกอย่างเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าหวังอะไรในสิ่งที่มันเกินความเป็นจริงหรือเปล่าคุณลองไปดูในในปัจจุบันเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทยและเกิดอะไรขึ้นในสังคมโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณ ถ้าคุณได้ไพ่อย่างนี้มาเนี่ยแล้วมันไม่มีไพ่ร้ายเลยเนี่ย เฮ้ยคุณมองในแง่ดีไม่ดีกว่าเหรอว่าเอ้ยโอ้โหกูยังเฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ยอย่างน้อยเนี่ยคนอื่นเขาโดนผลกระทบกันหมดกูก็ยังมีไพ่ดีไพ่ที่มันไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเออน่าจะมองในแง่บวกแบบนี้นะครับเอออันนี้ผมอันนี้ผมไม่ได้สอนผมแค่พูดเฉยๆนะครับผมแค่พูดเฉยๆอยู่ที่ว่าใครจะรับฟังหรือใครจะเชื่อเพราะว่า ผมเปิดไพ่ออกมาเนี่ย มีไพ่ดีขึ้นมาน้อยมาก มีไพ่ปานกลางขึ้นมาเยอะแต่ไพ่ร้ายไม่มีเราก็เลยรู้สึกว่าเอออุ่นใจถ้าเป็นผมนะผมก็อุ่นใจแทนว่าเอออย่างน้อยไม่เป็นไรเว้ยแค่ไตรมาสแรกแค่ สามสี่ เดือนแรกเดี๋ยวในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเราก็พยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดพอตามตามสไตล์คนธาตุดินที่แบบ ทำอะไรที่มันแบบ ไม่หวือหวาอยู่แล้วคือเขาเขาไม่ค่อยแหกคอกไงคือเขาไม่ค่อยแหกคอกแหกเหล่าพวกชาวธาตุดินเนี่ยเขาแบบ เคารพในกฎกติกาบางทีนะในที่ทำงานหรือว่าในรูปแบบการทำงานเนี่ยเขาค่อนข้างเคารพกฎกติกาและค่อนข้างมีระเบียบแบบแผนที่ชัดเจนมันก็เลยเหมาะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยมันเหมาะกับคุณเลยคือแบบไปเรื่อยๆเรียบๆไม่หวือหวาไม่อยู่ดีๆไม่แทงเปี้ยงขึ้นมาหรือว่าไม่ทะลุกลางป้องขึ้นมาเพราะถ้าคุณทำแบบนั้นอ่ะไพ่มันไม่ได้บอกแบบนั้นว่าคุณสามารถทำแล้วมันจะดีได้เพราะว่าไพ่มันปานกลางหมดเลยก็เลยมองว่า เฉยๆไปดีกว่าอยู่เฉยๆทำนู่นทำนี่ได้ไปทำนู่นทำนี่เท่าที่ตัวเองทำได้ถ้าเป็นข้าราชการนะก็เหมาะเลยคือยาวเลยยิงยาวเลยไม่มีไม่ต้องมีอะไรหวือหวาไปยาวๆเลย สามสี่ เดือนเนี้ยเออ รอเมษาก่อนนะครับถ้าเมษาเนี่ยมันมีไพ่ดีๆขึ้นมาเนี่ยก็จะเชียร์ให้ให้ อยากทำอะไรก็ทำนะครับหรืออยากโยกย้ายปรับเปลี่ยนแล้วก็โยกย้ายแต่ตอนนี้มันยังไม่มีไพ่ดีๆมันยังไม่มีไพ่เด่นๆขึ้นมาเราก็เลยไม่กล้า เชียร์ให้วัดดวงนะครับเพราะฉะนั้นมีงานก็ทำไปก่อนส่วนผู้ที่ทำการค้านะครับธุรกิจการค้าหรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยหรือว่าเป็นลูกจ้างเขาก็ได้อ่ะเออ ก็ยังเหมือนเดิมนะเหมือนคล้ายๆกันคือผมเปิดไพ่ออกมาสองชุดคนที่ทำงานเป็นลูกจ้างเป็นข้าราชการเอ้ยคนที่ทำงานเป็นข้าราชการคนที่ คนที่ทำงานออฟฟิศกับคนที่เป็นเป็นลูกจ้างแล้วก็คนทำการค้าอาชีพส่วนตัวเนี่ยผมเปิดรวมๆกันแต่ว่าแยกเป็นสองหมวด ดูดูจากไพ่ของผู้ที่ประกอบอาชีพส่วนตัวรวมถึงบางคนอาจจะเป็นลูกจ้างในหน่วยงานของของเอกชน หรือว่า เป็นลูกจ้างร้านรวงต่างๆหรือหรือว่าลูกจ้างอะไรต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับการเป็นข้าราชการเนี่ยไพ่มันมันมันคล้ายๆกันแต่ว่า คนที่ทำงานเป็น ลูกจ้างเขาเนี่ยจะมีภาษีดีกว่านิดนึงคือสามารถพลิกแพลงได้สามารถพลิกแพลงเอาตัวรอดได้บางทีเนี่ยเจอสถานการณ์บางอย่างที่ไม่โสภาสถาพรอาจจะเป็นผลกระทบจากโควิดหรือเปล่าอาจจะไม่ได้เป็นโควิดอย่างอาจจะไม่ได้เป็นโควิดอย่างเดียวอาจจะมีเรื่องอื่นมาปะปนด้วยอย่างเช่นเรื่องเรื่องทั่วไปในในหน้าที่การงานเรื่องเจ้านายหรือว่าเรื่องบรรยากาศการทำงานหรือว่าเรื่องการค้าขายอย่างสมมติทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยการค้าขายมัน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 พับเพราะว่าโควิดได้รับผลกระทบจากโควิดเออ แต่ว่าผมดูจากไพ่เนี่ย มันไม่มีไพ่ร้าย มันไม่มีไพ่ล้มมันไม่มีไพ่แย่ผมก็เลยคิดว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยคุณยังเอาตัวรอดไปได้อยู่ไม่รู้นะว่าจะเอาตัวรอดด้วยวิธีไหนแต่ผมคิดว่าเอาตัวรอดได้ นะครับที่สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวบอกก่อนว่าบอกก่อนสำหรับผู้ที่ มีอาชีพส่วนตัวแล้วก็บางคนก็เป็นลูกจ้างเขา มีไพ่ใบหนึ่งที่บ่งบอกถึง การที่เราแบบว่ามีคนอุ้มอ่ะมีคนประคองอ่ามีคนอุ้มมีคนประคองแต่ผมไม่ได้บอกนะว่าอาจจะเป็นใครหรือว่าเป็นคนไหนเป็นใครเป็นอะไรยังไงลักษณะผมไม่รู้หรอกแต่ว่าไพ่ของผมเนี่ยมันคล้ายๆกับ มีการ support มีการเมตตาเกิดขึ้นมีการดูแลเอาใจใส่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะหลังชนฝาแค่ไหนในช่วงไตรมาสแรกเนี่ย ต้องมีคนช่วยเหลือคุณต้องมีคนผลักดันคุณหรือว่าต่อให้คุณเนี่ยไปเรื่อยๆอ่าโควิดทำอะไรจะไม่ได้หรอกฉันพยายามพลิกแพลงเอาตัวรอดได้อยู่แล้วอ่า ก็ยังมีคนที่คอยผลักดันและคนคนที่คอยเชียร์คุณอยู่ข้างหลังอีกนะครับเออคือมันมีเปอร์เซ็นต์ที่ดีกว่าคนที่ทำงานข้าราชการหน่อยนึงข้าราชการเนี่ยมันจะไปเรียบเลยไปเรื่อยๆเลยแบบไปนิ่งๆเลยไม่มีอะไรที่มันหวือหวาหรือไม่มีไม่มีอะไรที่มันแย่ลงนะครับแต่คนที่ทำงานอาชีพส่วนตัวเนี่ย มันมันมันได้เปรียบกว่าหน่อยนึงแต่จะมองจะมองความได้เปรียบเนี่ยถ้าอาลองเอามาหารบวกลบคูณหารกันเนี่ยมันก็เท่ากับเสมอตัวเพราะไม่มีใครเหนือกว่าใครเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า คนทำงานราชการเนี่ยเป็นข้าราชการเนี่ยยังไงก็ไม่โดนไล่ออกอยู่แล้วถ้าไม่ได้ไปทำอะไรผิดพลาดยังไงก็ไม่ได้ได้ ได้ถูกปรับลดอะไรสักอย่างอยู่แล้วเพราะเงินเดือนก็ยังเท่าเดิม มันคือความมั่นคงส่วนนี้แต่คนที่เป็นมีอาชีพส่วนตัวเนี่ยเขาได้รับผลกระทบจากโควิดเขาก็ลำบากบางทีก็ขายของไม่ได้ลูกจ้างเป็นลูกจ้างเขาเจ้านายไล่ออกหรือว่าเจ้านายลดเงินเดือนเพราะว่าเจ้านายก็ขายขายของไม่ได้เอออันเนี้ยเขาอาจได้รับผลกระทบแต่เผอิญว่าไพ่เนี่ยโมเมนตัมของคนที่ เป็นลูกจ้างเขาหรือว่าเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันมันมันดีดีขึ้นกว่าไอ้พวกโมเมนตัมของ ข้าราชการหรือพนักงานออฟฟิศหน่อยหนึ่งไงมันก็เลยกลายเป็นเจ้ากันเออคุณอย่าเพิ่งคิดว่าใครดีกว่าใครดีกว่ากันอย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะครับเออมองให้มันเป็นแบบเออ โมเมนตัมเท่าๆกันแหละนะเออก็ตามนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องการงานนะครับเรื่องธุรกิจด้วย ส่วนเรื่องการเงินนะครับ เปิดไพ่มานะครับเออผมว่าผมพูดแล้วนะหรือหรือผมยังไม่ได้พูดวะผมเคยพูดนะว่าราศีสิงห์กับราศีกัน แล้วก็ราศีอะไรอีกราศีหนึ่งว่าที่มันมันมีไพ่ออกมาคล้ายๆกันคือไพ่เกี่ยวกับกับ การช่วยเหลือดูแลแล้วก็การ support ทางการเงินจากคนที่อายุน้อยกว่าหรือว่า เป็นคนในปกครองอย่างเช่นลูกหลานหรือว่าคนที่ที่ทำงานอ่าลูกน้องสร้างงานที่ดีให้ลูกน้องขยันขันแข็งจนทำให้เรารู้สึกว่าธุรกิจของเรามันมันไปดีขึ้นเพราะลูกน้องเนี่ยเป็นคนที่ขยันแล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจจนทำให้ธุรกิจการงานมันมัน มันมีการซื้อขายหรือว่ามันมีศักยภาพที่เพิ่มขึ้น อย่ามองเป็นตัวเงินอย่างเดียวนะครับอย่ามองเป็นตัวเงินอย่างเดียวเรามองเป็นด้านอื่นๆด้วยนะครับเรื่องทรัพย์ตอนนี้เรากำลังดูดวงเรื่องการฟังดวงเรื่องการเงินก็จริงแต่ว่าการเงินเนี่ยมันอาจไม่ได้หมายถึงตัวเงินอย่างเดียวมันอาจหมายถึง ผลกำไร สิ่งของที่ได้มาสินทรัพย์อะไรต่างๆนานานะครับมองเป็นภาพรวมในเรื่องสินทรัพย์หรือว่าเรื่องเรื่องทรัพย์สินกันแล้วกันเนาะอ่า คือไพ่อะมันเด่นกับคนที่อุปถัมภ์เราคือหนึ่งมันมีไพ่เกี่ยวกับการอุปถัมภ์ด้วยแล้วสองมีไพ่เกี่ยวกับอะไรที่มันเล็กๆน้อยๆอ่ะผมก็เลยมองว่า คือมันคล้ายๆกับว่าอ่าถ้าถ้าใครที่มีลูกมีเต้าหรือว่ามีลูกมีหลานเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยบางทีอาจจะมีโอกาสที่ลูกหลาน หรือว่าคนคนในปกครองหรือว่าลูกน้องบริวารเนี่ยนำพาสิ่งดีๆมาให้นำพาเรื่องดีๆมาให้หรือว่านำพา ประโยชน์ต่างๆมาให้ อ่ะยกตัวอย่างบางคนเนี่ย ลูกทำงานแล้วส่งเงินมาให้เออเฮ้ยในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเรารู้สึกประทับใจ หรือว่า ลูกบางคน ซื้อรถให้พ่อซื้อที่ให้พ่อหรือว่าช่วยปลดหนี้ปลดสินอะไรในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเออมันก็คือเราเราเราไม่ได้ทำเองไงแต่ว่าคนในปกครองเนี่ยเขาทำให้เราอ่า โอเคครับต่อนะครับขออภัยด้วยครับเมื่อกี้นี้มันตัดไปเนื่องจากมีคนมาเรียกพอดีนะครับก็ตามนั้นนะครับก็คือเหมือนกับว่าคนในปกครองอ่ะเขาทำให้เราอย่างเช่นลูกหลานหรือว่าลูกน้องบริวารอะไรเงี้ยครับเขาสร้างมาให้เรา คืออาจจะมี โชคลาภแบบนั้นหรือว่ามีมีเรื่องทรัพย์สินแบบนั้นเข้ามานะครับคือ คนในปกครองนะครับเอ่ออาจจะทำให้เรารู้สึกสบายใจรู้สึกดีใจรู้สึกปลื้มใจในบางในบางรายนะครับแต่บางรายเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเราว่าการกระทำงานแบบนี้เนี่ยคือต้องหวังพึ่งลูกน้องและหวังพึ่งฟันเฟืองในในหน่วยงานหรือว่าในในในกลุ่มธุรกิจแล้วพอได้ผลประโยชน์ที่ดีกลับมาก็อย่าลืมตอบแทนกลับไปให้เขาอย่าลืมตอบแทนกลับไปให้พวกเขาด้วยแล้วกันนะครับเออเนาะ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะแต่บางทีนะครับอาจจะไม่ใช่ประเด็นประเด็นนี้เสมอไปนะครับอาจจะว่าไม่ใช่ประเด็นเกี่ยวกับลูกหรือว่าเกี่ยวกับ ลูกหลานหรือว่าคนในปกครองหรือว่าอะไรก็ตามแต่ที่มาคอยสนับสนุนคอย support ให้เราเสมอไปนะครับคือแต่แต่มันแต่มันค่อนข้างเด่นค่อนข้างเด่นในช่วงไตรมาสแรกเนี้ยแต่ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้เสมอไปอาจจะเป็นเรื่องอื่นอย่างเช่นเราทำธุรกิจแล้วมันมันโอเคแม้ว่าจะเจอภาวะโควิดแต่ว่า ไพ่ดีๆในเรื่องการเงินมันก็มีขึ้นมาบ้างนะครับทำให้เรารู้สึกว่าเอออย่างน้อยเนี่ยเรายังพอเอาตัวรอดไปได้คือบอกไว้ก่อนนะมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายสำหรับเรื่องทรัพย์สินหรือว่าสิ่งตอบแทนใดๆก็ตามมันยังไม่ได้มากมายแต่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า พอเอาตัวรอดแล้วก็พอหมุนเวียนการใช้จ่ายต่อไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทำธุรกิจด้วยตัวเองหรือว่าเป็นลูกจ้างเขาก็ตามนะครับเออแต่ส่วนหนึ่งคือคือถ้าผมเนี่ยมองไปมองไพ่ที่เกี่ยวกับการเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือเนี่ยมาควบรวมกับ ภาวะที่ ตัดประเด็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับคนคนอายุน้อยไปหรือว่าคนได้ปกครองไปเนี่ยก็จะมองว่า ความสำเร็จที่เราได้มาเนี่ย มันไม่ได้มาก มันไม่ได้เยอะ เออหรือว่าการงานการเงินหรือว่าทรัพย์สินอะไรต่างๆนะที่เราได้มาเนี่ยมันไม่ได้เยอะไม่ได้มากแต่มันทำให้เรา พอปลื้มได้พอมีความสุขได้พอรู้สึกว่าเออเฮ้ยอย่างน้อยไตรมาสเนี้ยเราก็พอถูไถไปได้เว้ยคือมันถูไถแบบแบบรู้สึกรู้สึกดีด้วยนะไม่ใช่แบบว่าไม่ไม่ใช่หมายความว่าถูไถแบบโอ้ยเกือบไปแล้วกูไม่รอดแล้วโอ้ยเกือบไม่รอดไม่ได้มันไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะคือไม่รู้นะว่าหมอดูท่านอื่นจะว่ายังไงแต่ว่าผมเปิดไพ่ออกมาเนี่ยผมได้ไพ่ดีๆขึ้นมาด้วยไงมัน เรื่องเงินก็เป็นอีกเรื่องนึงที่มันไม่มีไพ่เสียขึ้นมา เออมันไม่มีไพ่เสียขึ้นมาแต่ก็อย่าประมาทนะครับเพราะคนเราไม่เหมือนกันอาจจะมีชะตาชีวิตที่ไม่เหมือนกันหรือว่าอาจจะมีวิถีทางการใช้เงินที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าไพ่การเงินเนี่ยมันก็มีไพ่ดีๆขึ้นมาบ้างแล้วก็เป็นไพ่ ไพ่ทั่วๆไปขึ้นมานะครับไม่ถึงกับไม่ถึงกับว่าเด่นมากแต่โชคดีโชคดีเช่นเดียวกับการงานที่ไม่มีไพ่ร้ายขึ้นมาเลยคุณราศีกันเนี่ยถ้าไม่โลภมากถ้าไม่คิดมากถ้าไม่เครียดมากถ้าไม่กดดันในเรื่องทรัพย์สินเงินทองมากมายก่ายกองนักเนี่ยผมว่าชะตาชะตาชีวิตของคุณในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะมันคือมันไปอย่างเรียบๆอ่ะคือมันไม่ได้หวือหวาแล้วมันไม่ได้ตกลงคือมันไม่ได้ไม่ได้แย่ลงแล้วก็ไม่ได้พุ่งกระฉูดจนสูงไปเหนือกว่าคนอื่นแต่มันไปเรื่อยๆอ่ะแล้วมันไปเหมือนกับไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงเข้าใจไหมมันเหมือนกับไปเรื่อยๆอย่างมั่นคงซึ่งก็ตรงกับธาตุของคุณคือธาตุดิน คือคุณก็ไปเรื่อยๆอยู่แล้วชะตาชีวิตคุณคือก็คืออาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายแต่มันมีความมั่นคงแน่นอนผมดูแล้วเนี่ย จากพอพ้นจากนี้ไปผมไม่รู้จะเป็นยังไงพ้นจากไตรมาสแรกไปผมไม่รู้จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่แต่ว่าในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินมันโอเค มันพอมันพอไปได้มันพอทำให้เรายิ้มได้อาจจะไม่ยิ้มแฉ่งนะแต่ว่าอืมอืมก็อาจจะประมาณนี้ว่าอืมเออโอเคเว้ยอย่างน้อยก็ยังพอพอพอถูถ่ายไปได้เว้ยเออประมาณเนี้ยคือปลอบใจตัวเองได้ว่ายังพอเอาตัวรอดไปได้ แต่ก็ขึ้นอยู่ที่บุคคลด้วยนะถ้าบางคนเนี่ยมัน มันชะตาชีวิตมันแย่จริงๆหรือว่าปีชงหรือเปล่าไม่รู้นะหรือว่าก่อนหน้านั้นทำเรื่องแย่ๆมาเนี่ย คือผมมองว่า ไอ้ไพ่ดีๆที่มันขึ้นมาเนี่ยหรือว่าไพ่ที่ปานกลางที่มันขึ้นมาเนี่ยบางทีมันอาจจะมีบางอย่างที่มันหน่วงคุณลงไปด้วยนะครับเออเพราะว่าอ้าวเวรกรรมมันมีจริงถ้าแต่ก่อนหน้านี้คุณทำเรื่องแย่ๆมาไปโกงเขาไป ปล้นจี้เขาหรือว่าไปไปทำเรื่องบางเรื่องที่ทำให้ เขารู้สึกไม่ดีหรือว่ากลั่นแกล้งรังแกเขาทางการงานหรือว่า เหน็บแนมหรือว่า ทำอะไรก็ตามแต่ที่มันเป็นเรื่องไม่ดีอะนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินก็ตามแต่ จากไพ่ที่มันปานกลาง ผมว่านะมีโอกาสเหมือนกันที่จะดิ่งลงเพราะอะไรทำไมถึงให้เหตุผลว่าอ้าวก็เปิดไพ่มามาประมาณนี้แล้วไม่ใช่เหรอปานกลางแล้วไม่ใช่เหรอว่ามันก็บอกว่าจะไม่มีเรื่องอะไรแย่ๆเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เหรอแล้วทำไมยังพูดว่ามีโอกาสที่จะดิ่งลงอีกล่ะ คุณคืออย่างที่ผมบอกไงตั้งแต่ตอนต้นแล้ว คุณอย่าเชื่อไพ่อย่าเชื่อหมอดูอย่าเชื่อคำทำนาย คุณต้องเชื่อสิ่งที่ตัวคุณเองทำมาคุณต้องเชื่อในสิ่งที่ตัวคุณเองทำเชื่อในสิ่งที่ตัวเองสร้างเชื่อในจิตใจและก็ความตั้งใจของตัวเองหรือว่าความพยายามของตัวเองแล้วก็เชื่อในสิ่งที่ตัวเองได้ทำถ้าก่อนหน้านี้คุณทำอะไรมาคุณต้องได้ต้องได้รับผลแน่ในอนาคตถ้าคุณทำดีๆมาเนี่ยไม่จะช้าจะเร็วก็ตามแต่คุณต้องได้รับผลในอนาคตแต่ถ้าคุณทำเรื่องร้ายๆเรื่องแย่ๆมาเนี่ยคุณก็ต้องได้รับผลเช่นกันเรื่องเวรกรรมมันมันมันวนลูปมันไม่มีใครหนีพ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมเปิดไพ่ออกมาแล้วเนี่ยผมได้ไพ่ปานกลางเนี่ย ถ้าคนที่ทำดีมาหรือว่าคนทำเรื่องปกติมานะไม่ไม่ได้ทำเรื่องเลวร้ายนะผมว่าก็คงได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับไปไม่มากก็น้อยแต่ถ้าคนที่ทำเรื่องแย่ๆมาเนี่ยจากปานกลางเนี่ยผมว่านะมีโอกาสไม่เชื่อคุณต้องลองไปสังเกตดูเองนะครับคนที่เกิดราศีกันหรือว่าคนที่เกิดเดือนกันยาเนี่ยที่เป็นคนใกล้ตัวคุณหรือเป็นคนที่คุณเกลียดก็ได้อะเอาง่ายๆก็เลยเป็นคนใกล้ตัวคุณหรือเป็นคนที่คุณเกลียดก็ได้ลองดูซิในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยรู้ว่ามันเกิดเดือนกันยายนลองสังเกตมันดูว่ามันจะเจอเรื่องอะไรบ้าง เชื่อไหมล่ะว่าถ้าถ้าถ้ามันทำเรื่องไม่ดีมาก่อนหรือว่าทำเรื่องไม่ดีกับกับตัวคุณเนี่ย เดี๋ยวในไตรมาสแรกมันก็ต้องเจอ มันก็ต้องเจอผลของของเรื่องการงานหรือว่าเรื่องการเงินที่ไม่ค่อยมีความสุข เชื่อผมไหมล่ะลองดูเอาลองลองไปดูก็ได้นะครับในต้นไตรมาสแรกนะลองสังเกตดูคนใกล้ตัวก็ได้แต่ถ้าใครที่ทำดีมาหรือว่าเราเองเป็นคนราศีกันหรือว่าเราเองมีพ่อแม่หรือญาติพี่น้องเนี่ยเกิดเดือนกันยาเนี่ยแล้วเขาทำดีมาตลอดเนี่ยเขาเป็นคนดีเนี่ยเราลองสังเกตเขาดูที่ว่าเฮ้ย ในช่วงไตรมาสแรกเนี่ยเขาจะเจออะไรเชื่อเถอะว่าเขาอาจจะไม่เจอเรื่องแย่ๆแต่ผมไม่ได้ถามไม่ได้ตอบไม่ได้รับตอบคำถามเลยว่าหรือว่าไม่ได้ดูดวงเรื่องสุขภาพนะอย่าเอาเรื่องสุขภาพมาปนถ้าเขาป่วยเขาเจ็บไข้เนี่ยมันก็อีกเรื่องนึงแต่ว่าเรื่องทั่วๆไปเรื่องการงานเรื่องการเรื่องเรื่องการงานเรื่องการเงินผมว่าเขาโอเค แม้ว่าจะไม่ได้หวือหวาแต่มั่นคงลองไปสังเกตดูนะครับลองไปสังเกตดูสังเกตตัวเองก็ได้นะครับสังเกตตัวเองก็ได้อย่าลืมนะครับผมย้ำอีกเรื่องนึงแม้ว่าไพ่จะดีทั้งหมดแต่ผมไม่ได้ดูดวงเรื่องสุขภาพเพราะถ้าอยากดูเรื่องสุขภาพคุณต้องไปหาหมอจริงๆที่ไม่ใช่หมอดูนั่นแหละเก่งที่สุดหมอจริงๆที่ไม่ใช่หมอดูนะเก่งที่สุดนะครับเก่งกว่าหมอดูเป็นพันๆคนอีกหมอดูหมอเพียงแค่ แพทย์นะแพทย์เพียงแค่คนเดียวเนี่ยเก่งกว่าหมอดูเป็นพันๆคนในประเทศนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องสุขภาพผมไม่ดูดูแค่เรื่องการงานการเงินตามนี้แล้วกันเนาะโอเคครับสำหรับคนที่ถามมาเรื่องสุขภาพนะครับคือทักผมมาทางไลน์เนี่ยผมดูไม่ได้นะครับผมผมแนะนำให้คุณไปโรงพยาบาลนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับคำพูดใดไม่เหมาะสมคำพูดใดไม่สมควรก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับ